สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสินค้าจากร้าน Tu Watch Shop นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถบังคับวิทยุ Lamborghini นะครับ สเกลหนึ่งต่อสิบสองนะครับ รายละเอียดด้านล่างกล่องนะครับ มาดูในกล่องกันนะครับ ครับจะมีตัวรถกับอ่า รีโมทคอนโทรลจะเป็นแบบพวงมาลัยนะครับครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโดยการหักพวงมาลัยนะครับ ปุ่ม เดินหน้าถอยหลังจะอยู่ในพวงมาลัย ครับ ในกล่องที่จะมีให้ก็คือตัวรถนะครับ แล้วก็ รีโมทคอนโทรล อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ขนาด เจ็ดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ สี่จุดแปด โวลต์ มาดูตัวรถกันนะครับ ตัวรถเป็นงานระดับโมเดลนะครับ ภายในมีครบหมดนะครับ พวงมาลัยเลี้ยวได้นะครับ หมุน หมุนได้ตัวพวงมาลัย มีเกียร์ มีไฟเลี้ยว มีอะไรครบหมดนะครับ นะครับ ดูจากด้านหน้า ด้านหลังก็จะมี ตัวเครื่องนะครับ ด้านล่างจะมีที่สำหรับใส่แบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ใส่แบตเตอรี่โดยการเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็เปิดออก จะมีขั้ว สำหรับเสียบแบตเตอรี่นะครับ เสียบแล้วก็จัดสายไฟให้ถูกนะครับ ตัวนี้จะเป็น สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เวลาวิ่งล้อวิ่งนะครับ ให้ล้อมันวิ่งตรงนะครับ ว่ารถมันไปทางไหนก็ปรับ ตรงข้ามอีกทางนึงนะครับ ยางตัวนี้ล้อปกติ รถบังคับล้อจะเป็น เป็นพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางเลยนะครับ นิ่ม นะครับ ยางมีดิสเบรกด้วยละเอียดมากครับงาน ล้อทุกล้อมีโชคนะครับ ครับ มีโชคครับ ทุกล้อ ตัวไฟหน้านี่จะเป็น ไฟซีนอนนะครับ สว่างตอนเวลาเรากดวิ่งนะครับ พวงมาลัย เปิด เปิด เปิดเครื่องตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ ไฟตรงนี้จะสว่าง พอดีตัวนี้ผมไม่ได้ใส่ถ่านไว้ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเดินหน้าถอยหลัง เวลาเลี้ยว จะใช้วิธีการ หักเลี้ยว พวงมาลัยเอานะครับ ตัวนี้ ใส่แบตด้านล่างนะครับ แบตเตอรี่สองขนาด สอง เอ สามก้อนนะครับ จะมีจุ๊บสำหรับดูดติดพื้นนะครับ ให้เราใช้ control เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ control ตัวรถนะครับ ครับ เราจะมาดูวิธีการ control รถนะครับ เปิดสวิตช์ปุ่มนี้นะครับ ไฟตัวนี้จะสว่างขึ้น เดินหน้าถอยหลังโดยการกด ปุ่มนี้นะครับ พอดีพื้นที่มันแคบนะครับ ครับ เวลาเดินหน้าถอยหลังจะมีไฟออก ถอยหลังก็จะมีไฟหลังนะครับ เดี๋ยวผมกลับตัวรถ นี่นะครับ เลี้ยวนะครับ นะครับ ล้อจะเลี้ยว เลี้ยวขวานะครับ ดูล้อเลี้ยวนะครับ ครับ ครับขอรีวิว ตัวรถคร่าวๆแล้วกันครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ